แกะดูดิพี่ปัด
นี่ไง
มะลิสั่งมะลิมา โอ้ยเนาะ มะลิเอียงเนาะสายสามสายพันธุ์เพิ่นว่า โอ้ ได้เรื่องบ่น้อนี่ อืม
เอ้า
เออมันใช่ไหมเนี่ยทุกคน220 บาท เนี่ยทำอย่างนี้ก็มีทุกคนดูสิ ถอนมาแล้วมาใส่ใหม่ๆเลย เราก็นึกว่าเขาชำเป็นต้นปลูกเป็นต้นเป็นดินดีเรียบร้อย โอ้ยเนาะ โบทำอะไรปลูกอะไรเนี่ย
ต้นมะลิ
ต้นมะลิ เสร็จไหมล่ะวันนี้ทำอ่ะ
เสร็จแล้ว
อ้าวใส่ดีๆ โอ้ยจะเสร็จบ่เนาะกู เอออ่ะ จะเสร็จไหมเนี่ย อ่ะ อ่ะ ใส่ดีๆสิ <laughs> เอาไม้ก็อ้วกไปทุกคน อ้าวเอาแล้วเหลืออีกอันนึง เอาเริ่ม อ่ะ ยังไง
ไม่ต้องเลอะเหรอ
เลอะดิเอาถุงออกก่อน <laughs> วางลง
อ๋อ
เออ กำสองข้าง อย่าให้ดินมันตก
ทำไม่เป็นนะ
<laughs> เอาวางลงเอาถุงออก
แล้วก็
โอ้ยจะได้ออกมาเนาะกูนี่ โอ้โห ก็ทำงี้ก็ดึงถุงออก เออแล้วก็วางลงเอาถุงออกเออ
โอ้
เอา ตักดินใส่ ทีเนี้ย
เอามันมา
เอา
เอามันมา
โอ้ย โอ้ย เอาตักใส่ให้เต็ม ปลูกต้นเดียวก็พอเถอะเด้อ คนจะตายหรือว่าต้นไม้จะตาย
เฮ้ยของฉันไหม
จำไม่น่าเราหาอะไรมานี่ไว้นะ
รีบเติมดีไอ้สัตว์
เนี่ยมันจะออกเนี่ยเห็นไหมรากมันออกแล้วเนี่ย กบรากมันเนี่ย
ราก เปิดเอา
อ่ะ ตักให้เต็มนะ ปลูกต้นอะไรนะพี่ปัด
มาลี
ปลูกมะลิ ก็เสร็จแล้ว อ่ะเร็วๆเข้า เฮ้ย ทำอะไรเป็นไหมเนี่ยโตมาเนี่ย โตนี่จะทำอะไรเป็นไหมเนี่ย
ไม่รู้
คนเอ้ย ซื้อมะลิมา คิดผิดคิดถูกก็ไม่รู้ อย่าเกา เอาไปล้างมือ ไปล้างมือเลย เสร็จแล้ว บายล้างมือก่อน